โยมโฟกัสไปที่ลมหายใจจะเป็นกายานุปัสนาและทำอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้พระศาสดาอธิบายเองเลยว่ารู้ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานกายาบริบูรณ์ยังไงพชฌชงบริบูรณ์ยังไงวิมุตต์เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะเธอรู้ลมหายใจนะและถ้าเธอพลิกมุมไปว่าการทำในใจเป็นอย่างดี ตอนลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นนะแล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงบริบูรณ์วิมุตติบริบูรณ์ <c oughs> แล้วพระศาสดาย้อนกลับมาอธิบายลมหายใจใหม่ ว่าถ้าเธอพลิกไปดูมุมของรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตถ้าเธอเห็นว่าจิตเธอกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุาัสนาพระองค์ใช้บทพัน,นะว่าเราไม่กล่าวนะอาณาปางนสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำดูจิตดูอย่างนี้เห็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าโยมไปคิดอยู่โยมจะรู้รู้จักจิตไหมไม่รู้จักโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดไม่รู้จักผู้รู้ที่รู้ลงอยู่เฉยๆเห็นนะนี่เป็นเหตุผลง่ายๆทําไมพระเจ้าไม่เคยสอนคมบริกรรมเพราะโยมจะไม่รู้จักผู้รู้นะสาวกม,มาแต่งเองเรื่องคําบริกรรมมาแต่งกันเองนะในยุคหลังๆเพราะฉะนั้น ้าโยมเห็นว่าผู้รู้ฉันกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนาและเธอกําลังทําความเพียรเป่ากิเลสแต่ถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดอืนจิตที่กําลังรู้ลมแปลเปลี่ยนฟับปั๊บไปไปเกิดตรงนั้นดับตรงนี้เกิดตรงนี้ดับตรงนี้เกิดตรงนั้นคนนี้จะเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดอืน